จริงนะไอ้เต้าของฉันเอาห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ
รีบๆสนุกครับ
ความน่ารักเอาไว้เท่านั้น
ว่ามันที่ใส่ใจอีกประมาณสัก20 นาทีครับก็ไม่กี่บทเพลงฮะ
ยอมทำทุกอย่างโลกทั้งใบให้เธอยืนหนึ่ง
พิเศษสุดสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดบุรีรัมย์ทุกคนนะ
เอาอะไรมาพูดว่าน้องเจ้าชู้พี่เบารู้ได้เพลว่าน้องไล่ใจ ไปฟังคำคนมันมาจากไหน ใส่เติ้นเชื่อคนอื่นง่ายจัง คนคุยสักคนก็ยังไม่มีโทรศัพท์ก็มีแต่เคยโทรมา หน้าเฟซก็เงียบเหงา แชทก็เหมือนกับป่าช้า ที่ว่าน้องเจ้าชู้เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวง ที่ว่าน้องไล่ใจคบใครไล่คนพี่เอามาจากไหน น้องไม่ได้เจ้าชู้อยากให้พี่รับ
แสงสีเสียงโคตรเร้าใจอะ
ใคร
ดีเจมิกไอความมันวันนี้ครับ ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์
คือใสๆจะ
0818767530นะ
เอาอะไรปากห้อยปากปู น้องไม่ได้เจ้าชู้ให้พี่รู้ไว้ วันวันแทบไม่ได้คุยกับใคร จนหัวใจโดนแมงมุมทำรัง
ติดตามคิวงาน on tour ครับ24นี้ที่มาบตาพุดนะ25เจอกันที่บ่อวินศรีราชา และ26เจอกันนะครับ ที่บางละมุงฮะ วัดหนองปลือฮะงานประจำปี
คนคุยสักคนก็ยังไม่มีโทรศัพท์ก็มีแต่เคยโทรมา หน้าเฟซก็เงียบเหงา แชทก็เหมือน
มีการมีงานต้องการภาพยนตร์นะติดต่อกันแต่เนิ่นๆนะครับ
ว่าน้องเจ้าชู้เจ้าชู้ตรง
เรารับงานหน่วยเดียวนะ
มาวง ที่ว่าน้อง
เพราะว่าตอนนี้อีกชุดหนึ่งเราเปิดเป็นเทคครับ
ใครไล่คนพี่เอามาจากไหน น้องไม่ได้เจ้าชู้อยากให้พี่รับรู้ว่าไม่ใคร
เราไม่ได้รับงานหนังทุกวันนะ ถ้าวันไหนติดคิวคอนเสิร์ตแล้วหนังไม่ได้รับเลยนะครับ
จะเอาอะไรมาเจ้าชู้ ที่ว่าน้องเจ้าชู้เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวง ที่ว่าน้องไล่ใจ เขาใครหลายคนที่เอามาจาก
น้องแนนเจ้าชู้หรือเปล่า
น้องมีได้เจ้าชู้อยากให้พี่รับรู้ว่าไม่ใคร หน้าตาซื่อๆใสๆจะเอาอะไรมาเจ้าชู้ อยากจะชวนมาลองคบดูจะรู้ว่าน้องนั้นจริงใจ
อย่าชมภาพยนตร์หาที่นั่งรอเลยนะครับหน้าเครื่องฉายฮะ เดี๋ยวแสงสีบูบวาบนี่เวลาฉายแล้วปิดลงหมดนะ
ก็เข้าใจดีว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว ก็เข้าใจดีว่าเธอเป็นของใครคนหนึ่งรู้ตัวดีถ้าหากฉันไปรักใครคนอื่นนอกจากเธอมันคงไม่ท้าทายตกหลุมรักเธอไปแล้วจะให้ทำยังไงบอกแฟนเธอที่ได้ไหมว่าเธอไม่รู้จักฉันเป็นใครก็ไม่รู้ก็แค่คนบ้านะ สติสตังค์ไม่ค่อยดีรอวันเธอมาหา รอวันที่แฟนเธอหลับตา ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงแค่ส่งซิกฉันจะไปหาเธอ จะไปเคาะที่หน้าประตูก็เป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อ แค่กิ๊กได้ไหมทำแทนแฟนเธอวันเดียวก็ยังดี ถึงต้นงิ้วจะมีน้ำผีก็พร้อมปีนไปหาถึงนรกอากาศร้อนห้องพี่มีแอร์จ้ะเพียงแค่เจอกันสักครั้งกระทะทองแดงก็แค่สะ สวัสดีครับท่านยมมาบาลรอวันเธอมาหา รอวันที่แฟนเธอหลับตา ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงแค่ส่งซิกฉันจะไปหาเธอ จะไปเคาะที่หน้าประตูก็เป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อแค่กิ๊กได้ไหมทำแทนแฟนเธอวันเดียวก็ยังดี
DJ Mix ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์
แม่นเมฆเลิกมางามแสนงามมีโพกระสร้างมีได้หักค่า ไอ้หักเขาแม่เขากระสร้าง ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ จะไปเคาะที่หน้าประตูบอกเป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อแค่กิ๊กได้ไหมทำแทนแฟนเธอวันเดียวก็ยังดี วันเดียวก็ยังดี
DJ Mix ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์
One, two, three, let's go! มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่จ๋าแม่จ๋าไอเอสภาพยนตร์มาแล้ว รวมสนุกกันในช่วงท้ายๆช่วงนี้ครับ FC ขอยุค 90 มาเดี๋ยวเปิดโนโคกให้นะ
Sembah sembah berhajat, hajat terasa Kayangan puri, hamba puteri imbas merempat, turun bermalam serata negeri. Oh, sungguh terdengar bukan igauan, antan bertingkah sahut-sahutan, si anak muda pandang-pandangan
แดนกันสักชุดหนึ่งครับนะ
dalam
ก่อนที่จะดูหนังกันวันนี้ครับ
mata mengemping kerangkaya, riuh sekampung asyik bersenda, walaupun datang dalam bayangan, diri memandang cinta berteman. Satu rumpun bersatulah kata, dua hati terpadulah jiwa.
รีบๆสนุกอะความมันในช่วงท้ายๆครับ
Mampu, empat pula sudah bersimpul satu.
แฟนๆภาพยนตร์หาที่นั่งรอสักครู่ครับ
Mari
มาเลยนะครับดูหนังไอเอสนี่ มากันหน้าเครื่องฉายตัวนี้นะครับท่านจะได้ฟังระบบเสียง sound ที่ดีที่สุดนะ
Moga hidupkan
เพราะว่าระบบเสียง sound เรานี่เหมือนดูหนังโรงอะ
jauh walau dekat, sama-sama muafakat
ระบบเสียงดังฟังชัดฟังกันแบบสบายหูครับ
sementara
Digital Dolby Surround DTS 7.1 ฮะ
semula.
Okay, are you ready? Well, baby, put it on. Rock it every day just like that.
อ้าวจัดให้ตามคำขอฮะ วัยรุ่นสนวนใน อีกสัก3ผลงานเพลงครับ
3, 2, how you like that? Da, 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 da. How you like that? Da, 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 da. Look you, not me. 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 How you like that?
ฝากผลงานนะครับไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์ คุ้มค่าคุ้มราคาครับสมเกียรติงานของท่าน ผลงานคุณภาพครับ
Trong thế gian em là tất cả. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ yêu em hoài kể từ đây đến ngàn sau. Dù cho sóng gió giang lao, tình anh luôn mãi dâng cao. Như là biển lớn sẽ mãi mãi không cạn khô. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ luôn chung tình chỉ mình em chẳng cần ai. Ngày mai đời có đổi thay, lời anh hứa chẳng phôi phai. Em đừng hờn dối chớ có nói câu hờn ghen. Ông xã em number one. Anh không có cao sang nhưng nào ai được bằng anh. Anh không có lăng nhăng, không hề dối gian một lời. Anh xin thề yêu có vợ thôi, trái tim này chỉ có vợ thôi. Trong thế gian em là tất cả. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ yêu em hoài kể từ đây đến ngàn sau. Dù cho sóng gió giang lao
ปูเสือรอเลยนะฮะ
vẫn cao như là
เดี๋ยวไฟวูบวาบข้างหน้านี้ปิดลงหมดครับ
cô. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ luôn chung tình chỉ mình em chẳng cần ai. Ngày mai đời có đổi thay, lời anh hứa chẳng phôi phai. Em đừng hờn dối chớ có nói câu hờn ghen. Ông xã em number one, ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ luôn chung tình chỉ mình em chẳng cần ai. Ngày mai đời có đổi thay, lời anh hứa chẳng phôi phai. Em đừng hờn dối chớ có nói câu hờn ghen. Ông xã em number one.
Anh không có cao sang nhưng nào ai được bằng anh. Anh không có lăng nhăng, không hề dối gian một lời. Anh xin thề yêu có vợ thôi, trái tim này chỉ có vợ thôi. Trong thế gian em là tất cả. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ yêu em hoài kể từ đây đến ngàn sau. Dù cho sóng gió gian lao, tình anh luôn mãi dâng cao. Như là biển lớn sẽ mãi mãi không cạn khô. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ luôn chung tình chỉ mình em chẳng cần ai. Ngày mai đời có đổi thay, lời anh hứa chẳng phôi phai. Em đừng hờn dỗi chớ có nói câu hờn ghen. Ông xã em number one. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ yêu em hoài kể từ đây đến ngàn sau. Dù cho sóng gió gian lao, tình anh luôn mãi dâng cao. Như là biển lớn sẽ mãi mãi không cạn khô. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ luôn chung tình chỉ mình em chẳng cần ai. Ngày mai đời có đổi thay, lời anh hứa chẳng phôi phai. Em đừng hờn dỗi chớ có nói câu hờn ghen. Ông xã em number one.
เสื้อแฟนคลับ ไอเอส นะฮะยังเปิดขายอยู่นะครับ ราคาพิเศษวันนี้ฮะ ติดต่อเจ๊ด้านหลังนะครับ อีกสักเพลงหนึ่งฮะตามคำขอ สำหรับวัยรุ่นยุค 90 นะครับ ครับ ดอนบี้เสื้อลาว 7.1 ครับ ไอเอส ภาพยนตร์มอบความสุขใจ
Welcome to Dolby Atmos. Please put on your headphones. It's a new way to experience sound. Unlike stereo, which is limited to two audio channels.